โปรโมชั่นของเราก็คือเป็นโปรโมชั่นสวัสดีปีใหม่แหละ จะมีแจกตู้เย็นเครื่องซักผ้า ไมโครเวฟแล้วก็ของใช้แล้วก็ซื้อครบ 1,000 จะแจกน้ำอ่ะ1แพ็ค
ทำไมถึงมาซื้อของร้านพี่ตุ๊กล่ะครับ
ก็ซื้อไปก็ขายแล้วมีกำไรครับ สินค้าที่นี่นะครับ รสชาติดี
ครับ
ขั้นแรกนะครับ แล้วก็ราคาที่เราสามารถไปบวกกำไรได้
โอ
นะครับ ก็เล้ยขายได้ง่าย
ครับ
ก็มา10 กว่าครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่เปิดร้าน
โอ้โห
แล้วพอดีแฟนตกงาน ก็เลยมาหาของขายกัน ของเยอะค่ะ แล้วก็ราคาถูก มีหลากหลายให้เลือก แนะนำเลยค่ะ เพราะว่ามันมีสินค้าบางชนิดที่ในตลาดทั่วไปอ่ะไม่มีแล้วก็ราคาถูกกว่าเยอะเลยค่ะร้านพี่ตุ๊กขายส่งค่ะ ขายถูกทุกอย่าง
ครับครับคุณผู้ชมสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตร้านนะครับร้านพี่ตุ๊กขายส่งนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับมีโปรโมชั่นนะครับแล้วร้านเขาก็ช่วงนี้นะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วโปรโมชั่นเยอะมากนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตร้านนะครับ
ค่ะ หลายคนถามว่าร้านอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ ร้านทุกเนี่ยชื่อร้านพี่ตุ๊กขายส่งอยู่ตรงถนนเพิ่มสินระหว่างซอย 29 ถึง 31 นะคะ ตรงนี้มันจะติดถนนใหญ่เลย จุดสังเกตคือร้านเราจะอยู่ติดกับปั๊มปตท.เพิ่มสินเลยนะคะ แล้วก็มีรถสองแถวผ่านนะ ถ้ามาจากตลาดยิ่งเจริญ ลงรถไฟฟ้าตรงตลาดยิ่งเจริญ หรือมาแล้วลงรถเมล์ตรงตลาดยิ่งเจริญอ่ะ ให้ขึ้นสองแถวสีฟ้าขาวที่เป็นสองแถวที่เขียนว่าเพิ่มสินวงศกรมาได้เลยนะคะ ตรงนั้นมันจะมีสองแถวที่จะไปวัชรพลไปเพิ่มสินไปวัดเกาะ ต้องขึ้นเพิ่มสินนะ ขึ้นเพิ่มสินวงศกรนะคะ แล้วก็บอกกับรถสองแถวเลยว่าลงหน้าปั๊มปตท.เพิ่มสินก็คืออยู่ติดกับร้านทุกเลย หาเจอแน่นอนมาง่าย ค่ารถสองแถว8 บาท
ครับ
แต่ถ้ามาเองก็ที่จอดรถตอนนี้น่าจะจอดได้ประมาณสัก20 กว่าคัน เดี๋ยวจะหาที่จอดรถเพิ่มให้เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้ามาเยอะมากเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เป็นวันที่เราอ่ะจัดโปรโมชั่น ทุกวันเสาร์และทุกวันอาทิตย์ลูกค้ามาลูกค้าจะแบบว้าวมาเจอแบบของจัดโปรโมชั่นเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ
ร้านนี้มีวันหยุดไหมครับ
ไม่หยุดขายวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ทุกวันเปิดตอน 9:30 ถึง 6:30
ครับ
มาเดินสบายๆติดแอร์แล้วก็มีฟากตรงข้าม อันนี้กำลังทำอยู่มีอีก8คูหา ฟากตรงข้ามเนี่ยกำลังทำนะคะ อีกประมาณสัก2 เดือนน่าจะเสร็จ8คูหานี้จะเป็น8คูหาที่อยากจะทำเป็นร้านอบถั่วให้ลูกค้า อยากจะทอดเม็ดมะม่วงให้ลูกค้าทอดหมูแผ่นที่ร้านเราอ่ะหมูหยองอ่ะเราเอาไปทำเป็นแซนด์วิชอ่ะอร่อยมาก ก็จะมาทำแซนด์วิชหมูหยองให้ลูกค้าชิม จะมาทอดกุนเชียงสูตรทอดน้ำให้ลูกค้าชิม เอากะปิที่ร้านมาทำข้าวคลุกกะปิให้ลูกค้าชิม แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ย เอากลับไปทำเอากลับไปทำขาย เอากลับไปทำกินลูกอ่ะคิดว่าจะทำแบบนั้น แล้วห้องอบถั่วเราจะเป็นห้องอบถั่วที่ทำเป็นครัวโชว์ครัวเลย เป็นครัวที่ลูกค้าสามารถที่จะมาเดินดูได้ว่าร้านเราทำยังไง ความสะอาดเป็นแบบไหน อยากให้ลูกค้าได้เห็นเบื้องหลังด้วย วันนี้วันเสาร์ก็ จัดโปรโมชั่นเกาลัด เกาลัดปกติขาย 18 ยกลัง 980 ก็ถูกอยู่แล้ว วันนี้ตัดราคาเลยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ
ลูกค้าขา 17 บาทเกาลัดกอหยวนไม่มีอีกแล้วค่ะห่อละ100 กรัมตอนนี้เรารับจากโรงงาน แล้วตัวเกาลัดเปลือกอะยกลังอะ1,000 ปกติ1ซอง22 วันนี้ซองละ20 อันนี้คือโปรวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ โปรทุกวันเสาร์วันอาทิตย์จะไม่ซ้ำจัดให้ลูกค้าแบบจุกๆ แล้วก็โปรวันที่ 12 12 จะมีสินค้าราคา 12 บาทมาให้ลูกค้า 10,000 ชิ้น ถ้าคลิปนี้ถ้าลูกค้าดูก่อนวันที่ 12 12 วันที่ 12 12 เนี่ยมาได้เลย แล้วก็อาทิตย์ 12 12 รู้สึกว่ามันจะตรงกับวันพุธอะไรนี่แหละ คือเสาร์อาทิตย์ของ 12 12 มาได้เลย เจอกัน จัดยิ่งใหญ่ ถั่ว 21 บาท อันนี้ในห้างขาย 49 นี่เป็นสินค้าขึ้นห้างนะคะ
ครับ
ขนมเปี๊ยะวันกล่องละ 39 เฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ อันนี้เป็นโปรฟ้าผ่า เรียกว่าโปรฟ้าผ่าก็แล้วกันลูกค้ามาเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะไม่ผิดหวังเลย ไปไหนมาไหนเนี่ยแวะมาเถอะร้านพี่ตุ๊ก พี่มาเอาโปรนะ คุณแม่คุณพ่อมาเอาโปรเสาร์อาทิตย์นะ มาได้เลยจ้ะ ตัดราคากันแบบนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้ 49 ก็คือเหลือ 46 เงาะกระป๋อง 41 บาท ซื้อไปขาย ซื้อไปกิน 41 บาท
โอ
ขายได้ไง
้
41 บาทก่อน
41 บาท
ถ้ารับยกลังหรือ 10 กระป๋องอะ 40 อันนี้เรารับตรงจากโรงงานตัวนี้มาทีละ
ถูกมากเลยครับ ครับ
15,000 กระป๋อง ส่วนลำไยขาย 36 ยกลังซื้อ 10 กระป๋องขาย 35 ขายยังไงก่อน 36แต่ลำไยนี่เป็นลำไยเกรดส่งออกคุณภาพดี
ครับ
แล้วก็น้ำเชื่อมคือน้ำเขาอร่อยอะ
ครับ
เราไปซื้อน้ำลำไยแก้วหนึ่งก็ 35 แล้วเนาะ 30 แล้วเนาะ อันนี้ได้หลายแก้ว
ครับ
ได้หลายแก้ว ก็วันเสาร์ลูกค้าจะเยอะ
มีคนถามมานะครับว่า
จ้า
ของที่ร้านเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ชิ้นละเท่าไหร่
ของที่ร้านถูกสุดราคาเริ่มต้น ก็ประมาณ 20 บาท
20 บาท
17 บาท นี่มีกรอบ มีกรอบ มีกรอบหรือว่าจะเป็นตัวนี้ อันนี้ยกหิ้ว 17 บาท ยกหิ้วอ่ะ 17 บาท
โอ้17 บาทด้วย
ใช่ ถ้ายกหิ้วก็คือ 1 หิ้ว เจ๊เบียร์หนูขอ 1 หิ้วให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะ ลูกค้าไปขายต่อเลย29 20อะไร แต่ตัวนี้บอกเลยนะ โรงงานนี้มีอย.มีอะไรนะ เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน มีอย.มีวันผลิตหมดอายุ
นี่ ครับ
ยกหิ้วราคาชิ้นละ 17 บาท ให้ลูกค้าไปขายอันนี้29ขายได้ไหมพี่ว่า
ครับ
29ขายได้เนาะ 3 กระปุก100ได้เนาะ
ได้เลย ครับได้เลย
อันนี้ยกหิ้ว 17 บาท
ครับ
สินค้า อ๋อ มีถูกกว่านี้อีก มีถูกกว่านี้อีก ขอโทษเถอะค่ะ อันเนี้ย
ถูกกว่านี้อีกเหรอครับ
ยกหิ้วห่อละ 11 บาท
โอ้โหนี่11 บาท
11 บาท ยกหิ้วตัวนี้ขาย 2 วัน 10,000 ห่อ 2 วัน 10,000 ซอง ยกหิ้ว 11 บาท และให้ลูกค้าไปขาย 20 นะคะ อันนี้จะบอกลูกค้าว่าลูกบวกบาทเดียว
ครับ
บวกแค่บาทเดียวเองมา
นี่
เลี้ยงลูกไปด้วยขายของไปด้วย คุณแม่ตัวนี้ยกหิ้ว เท่าไหร่นะ ยกหิ้ว490บ้าแล้ว
หิ้วละ50ห่อใช่
หิ้วละ50ห่อ490คือตก9.90 บาท เอาไปขาย15ค่ะ
ครับผม
เนี่ยค่ะสินค้าราคานี้เลยค่ะ
9 บาทเอง ครับ
และสินค้าเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลนะตุ๊กคัดมาแล้วนะตุ๊กคัดเฉพาะตัวที่ตุ๊กขึ้นไลฟ์แล้วตุ๊กขายดีเพราะว่า
ครับ
ด้วยอาชีพที่ตุ๊กเป็นแม่ค้าไลฟ์อ่ะตุ๊กจะรู้ว่าสินค้าตัวไหนอร่อยไม่อร่อยถ้าเราขึ้นไลฟ์แล้วขายดีแสดงว่าสินค้าตัวนั้นน่ะมันก็เป็นที่นิยมคือลูกค้ามาเนี่ยบอกเลยนะลูกค้า หนูทดสอบสินค้าให้ลูกค้าแล้วว่ามันขายได้แน่นอนไม่มีอะไรที่ขายไม่ได้ในร้านแห่งนี้กาแฟโค้กวานิลา โค้กวานิลาตัวนี้นำเข้ามาอันนี้จริงๆแล้วไม่ได้ต้องการจะขายโค้กนะคะ
โค้กวานิลา ครับ
แต่มันเป็นการขายประสบการณ์การกินครั้งหนึ่งให้ลูกค้าในราคา27 บาท มันเป็นการขายประสบการณ์การกินว่าครั้งหนึ่งลองกินโค้กวานิลาที่นำเข้ามาจากมาเลเซียดู
ครับ
27 บาทอันนี้คือการขายประสบการณ์การกินให้ลูกค้า
ครับ
อันนี้แทบจะไม่ได้พูดถึงโค้กเลยแต่ลูกค้าคือขายดีมากนะคะ27 บาท
ทางร้านนี่ตอนนี้มีทั้งหมดกี่เมนูครับตอนนี้
500ได้
500เมนูแล้วเหรอตอนนี้
500ขนมประมาณมีประมาณ500เมนู
โอ้โห
แล้วก็เมนูขนมจะเป็นเมนูที่สลับหมุนเวียนลูกค้ามาแล้วลูกค้าจะแบบว่ารอบนี้มาเจอตัวนี้เจอตัวนู้นใหม่เพราะว่าตุ๊กอะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ นำสมัยในการเป็นแม่ค้าขายขนม
ครับ
ตัวไหนที่เป็นตัวดังๆหรือว่าเป็นตัวที่ลูกค้าเอาไปทำกำไรได้นะตุ๊กก็จะเอาเข้ามาตัวไหนถ้ามันเอาแล้วเราก็จะไม่ได้เอาเข้ามาสำหรับหมวดขนมนะคะเป็นสินค้าหมุนเวียนแต่มันก็จะมีสินค้าหลัก กล้วยอ่ะ
กล้วย
พวกกล้วยพวกนี้เป็นสินค้าที่ตุ๊กขายขึ้นไลฟ์มาไม่ต่ำจาก3 ปีราคาขายขึ้นไลฟ์กับราคาหน้าร้านบอกเลยว่าหน้าร้านนะต้องการให้ลูกค้าเอาไปทำกำไรจริงๆ
ครับ
ไม่งั้นจะไม่ขาย3 4 3 3กล้วยนี่ขาย3
ครับ
4 3 3ลูกค้าไปขายต่อเลย40 50อันนี้ขายได้แน่นอนรับประกันเลยนะคะสินค้าพวกนี้ก็จะเป็นสินค้าหลักของที่ร้าน ปลาเกล็ดขาวถุงละ71 บาท10 ถุง69หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ69ปลาตัวนี้เป็นปลาเกล็ดขาวส่งตรงจากโรงงานมารับประกันคุณภาพอันนี้คือใหม่และขายดีปลากรอบ ถุงละ29 บาทใส่สมุนไพรให้ลูกค้าใส่เม็ดมะม่วงใส่อัลมอนด์ใส่เม็ดฟักทองใส่พริกทอดใส่ปลากรอบราคาถุงเดียว29 10 ถุง28 100เอา50 ถุง27 บาทอันนี้ไปขายต่อ39ขายได้นะคะ เนี่ยหมึกกระตอยปกติขายเท่าไหร่วะ169เนี่ยต้องขึ้นราคาเพราะว่าหมึกมันเป็นหมึกรอบใหม่หมึกมันขึ้นราคา179ครึ่งโล ครึ่งโล179ลูกค้ามาหาหมึกกระตอยเยอะมากเป็นหมึกกระตอยจากสมุทรสาครนะคะตัวนี้ขาย179นะคะพวกสินค้าพวกนี้ต้องมีโรงแบ่งบรรจุเองทั้งหมด
หนังปลากรอบ
ใช่หนังปลา10 ถุง20 100 ถุง19 บาท ไม่ต้องแบ่งบรรจุเองเดี๋ยวตุ๊กจัดการให้หน้าที่ลูกค้าคือมาเอาไปขายหน้าที่ผลิตให้เป็นหน้าที่ของร้านพี่ตุ๊กขายส่งแคบหมูนะคะแคบหมูตัวนี้ก็24 บาท ถ้าเอา10ถุง20 บาท20 บาท10ถุง
ครับ
ตอนนี้มาจากโรงงานแต่ตัวนี้อัดลมไฮโดรเจนมาด้วยนะคะเป็นหมูหยองสูตรเยาวราชที่มาจากโรงงาน
ครับ
ถุงมันจะอัดมาด้วยลมไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นตัวนี้เก็บไว้ได้นานรับประกันเลยว่าตัวนี้เก็บไว้ได้นานสินค้าพวกนี้ในเดือนมกราคมตุ๊กจะแปะวันเดือนหมดอายุแล้วก็เลขอย.ให้ลูกค้าทุกเลขเพราะตอนนี้ที่ร้านเรากำลังขอเป็นโรงแบ่งบรรจุที่ได้มาตรฐาน ตามองค์การอาหารและยากำหนดนะคะก็จะมีความสะอาดปลอดภัยถูกต้องถูกสุขลักษณะซึ่งอย.นี่ทำยากเหมือนกันทำยากมากก็จะเสร็จสิ้นเดือนธันวาคมมกราเนี่ยจะเริ่มแปะอย.ให้ลูกค้าทุกตัวลูกค้าที่ทั้งซื้อไปกินแล้วก็ซื้อไปขายก็จะได้อุ่นใจขึ้นตัวนี้นำเข้ามาจากตูนิเซียตัวนี้เป็นพรีเมียมอินทผลัมเลยยกลัง5กิโลราคาแค่690อันนี้ลูกอยากจะแกะเนื้อให้ดูนะอินทผลัมนะ บรรจุกี่กรัมก็ได้นะคะแต่ต้องมีจำนวนหน่อยเนี้ยเป็นอินทผลัมตูนิเซีย เป็นอินทผลัมตูนิส
งามเลยนะฮะ
คือนี่คือใหม่มากเราจะเบิกห้องเย็นมาครั้งละ500กิโลบางวันก็ขายหมดทั้ง500กิโลใน1วันบางวัน500กิโลใช้เวลาในการขาย2วันอันนี้ลูกใหญ่มากคือลูกใหญ่อย่างนี้เลย
ครับ
ใหญ่มากจริงๆ
ลูกใหญ่ครับ
ใหญ่แล้วก็เนื้อแห้งนะคะเป็นอินทผลัมเนื้อแห้งฉ่ำหวาน ลังหนึ่ง690จะตกแค่โลละ138บาทคือถูกมาก
โอ้โห ถูกมากเลย
ถูกมากนะคะตัวนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็จะมารับไปขายเอาไปบรรจุเองแล้วขาย
ครับ
นะคะแบบถุงก็คือซื้อไปขายต่อได้เลยสบายๆ
สบายสบายนะ
100ถุง39 10ถุง42เม็ดมะม่วงพวกธัญพืชก็จะเป็นพวกสินค้าหลักของที่ร้านที่จะมีขายตลอดทั้งปีจะมีทั้งที่นำเข้ามาจากเวียดนามแล้วก็จะมีทั้งที่มาจากอำเภอแปดริ้วฉะเชิงเทราตอนนี้ร้านพี่ตุ๊กเราร่วมกับเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทราช่วยที่จะระบายเม็ดมะม่วงฉะเชิงเทราออกมาขายให้กับลูกค้าคนไทยได้กินเพราะเม็ดมะม่วงฉะเชิงเทราอ่ะหนึ่งเลยนะคะหวานหอมอร่อยแต่ไม่มีตลาด
ครับผม
ไม่มีตลาดไม่รู้พ่อค้าแม่ค้าจะขายใครก็เลย ตัดสินใจว่าโอเคเราจะขายเม็ดมะม่วงให้กับเกษตรกรฉะเชิงเทราถ้าเป็นเม็ดมะม่วงฉะเชิงเทราจะบอกลูกค้าเลยว่านี่มาจากฉะเชิงเทรานะคะให้ซื้อไปชิมเป็นเม็ดมะม่วงที่อร่อยที่สุดเท่าที่เราเคยกินมาเลยนะเพราะว่ามันหวานแล้วมันหอมแล้วมันใหม่ที่สำคัญมันปลูกที่ประเทศไทยแล้วก็เราได้ช่วยเกษตรกรบ้านเราด้วย
ครับ
นะคะ ของที่ร้านจะไม่ค่อยมีเม็ดมะม่วงพม่าเขมรจะไม่ได้เอามา
โอ้ครับผม
ค่ะผักกรอบวันนี้จาก139ขาย100เดียว
ผักกรอบนะฮะ
เนี่ย100เดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะมันแพง
ครับ
ตอกแต๊กติ๊กตอกอะไรขายแพงมากนะเนี่ย100ถุงละ 100ถุงละ100เดียวนะคะเป็นผักอันนี้เป็นผลไม้รวมผลไม้รวม
ครับ มีไอ้นะ มีไอ้ของกี่อย่างครับข้างในเนี่ย
ตัวนี้จะมีตัวนี้จะเป็นลำไยนะคะแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ทุเรียน มี3อย่างแล้วทุเรียนสตรอเบอรี่ลำไย ส่วนผัก
แพงนะครับทุเรียนเนี่ย
เพียงค่ะ ถุงละ100อันนี้ผักวันนี้จัดโปรนะคะ150 กรัมขาย69นะคะ69แต่ว่าผักที่ร้านเราเป็นผักที่เราผสมเอง มันจะไม่เหมือนกับผักที่ซื้อมาจากถุงแล้วก็กรอกใส่ตอนนี้เป็นผักที่ผสมเองจะไม่มีมันจะไม่มีไอ้ที่ตุ๊กไม่ชอบกินตุ๊กก็จะไม่ได้ใส่ให้ลูกค้า ก็จะมีเฉพาะสิ่งที่เราชอบจะมีกีวีจะมีรากบัวอันนี้รากบัวอันนี้กีวีอันนี้เห็ดหอมอันนี้ ขนุนนะคะสตรอเบอรี่นะคะก็จะใส่แค่นี้อันนี้เป็นผักที่รับประกันเลยว่ากินแล้วอร่อย
ครับ
เดี๋ยวเดือนธันวาจะจัดโปรให้สำหรับแม่พ่อค้าแม่ค้านะคะเดือนธันวาจะมีการสะสมยอดซื้อครบ 200,000 บาทจะได้ตู้เย็น1เครื่องนะคะเดี๋ยวจะเป็นตู้เย็นเครื่องใหญ่เลยมีแบบ 2 ชั้นซื้อครบ
แจกตู้เย็นด้วยเหรอฮะ
200,000 นะโบเนาะซื้อครบ 200,000 ใช่ไหมซื้อครบ 200,000 เดือนธันวาคมสะสมยอดได้ทั้งเดือนนะคะเดือนธันวาคมโปรโมชั่นของเราก็คือเป็นโปรโมชั่นสวัสดีปีใหม่แหละซื้อครบ 200,000 ได้ตู้เย็น1เครื่องจะมีแจกตู้เย็นเครื่องซักผ้าไมโครเวฟแล้วก็ของใช้แล้วก็ซื้อครบ 1,000 จะแจกน้ำอ่ะ1แพ็ค สำหรับเดือนธันวาก็คือโชคชั้นที่1ซื้อครบ 1,000 ได้น้ำ1แพ็คโชคชั้นที่2สะสมยอดสะสมยอดเนี่ยครบ 10,000 ครบ 50,000 ครบ 100,000 ครบ 200,000 ก็คือมาแลกของรางวัลได้เลยค่ะเป็นโปรโมชั่นสวัสดีปีใหม่ลูกค้าแต่ลูกค้าที่เป็นลูกค้า เจ้าเหมาที่ซื้อไปขายอ่ะหนูว่า 200,000 นะลูกค้าซื้อ 2-3 รอบก็ถึงแล้วนะเพราะตอนนี้ลูกค้าบางคนก็ซื้ออยู่ประมาณสักบิลหนึ่งอ่ะ 5-6 หมื่น
ครับ
200,000 นี่มันเป็นไปได้อยู่แล้วได้ตู้เย็นอยู่แล้วนะคะ ก็ฝากไว้ถ้าใครมาเป็นพ่อค้าแม่ขายอาจจะได้ตู้เย็นได้เครื่องซักผ้าได้ไมโครเวฟเอาไปใช้กันอันนี้ก็ คุณแม่ท่านนี้ก็มาซื้อไปขายแต่คุณแม่นี่มาบ่อย
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้าประจำใช่
อันนี้มาจาก ชลบุรีเนาะ
คุณแม่มาจากไหนนะคะโอ้ยสวัสดีค่ะมาจากชลบุรีแล้วไม่อยากจะมาอีกคุณแม่ add ไลน์สั่งทางไลน์ได้ราคาเท่ากับหน้าร้าน ให้น้องส่งไปให้
วันนี้ทำไมมาซื้อของร้านพี่ตุ๊กครับ
อ๋อพอดีดูไลฟ์สดพี่ตุ๊กมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ
แล้วพอดีแฟนตกงาน
โอ้
ก็เลยมาหาของขายกันของเยอะค่ะแล้วก็ราคาถูก
โหของเยอะราคาถูกนะฮะ
ค่ะมีหลากหลายให้เลือกแนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันมีสินค้าบางชนิดที่ในตลาดทั่วไปอ่ะไม่มีแล้วก็ราคาถูกกว่าเยอะเลย
อืมครับผมแนะนำเลยนะฮะร้านนี้ต้องมานะครับร้านพี่ตุ๊กขายส่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะร้านพี่ตุ๊กขายส่งค่ะ
อ่า
ขายถูกทุกอย่าง
ครับทำไมถึงมาซื้อของร้านพี่ตุ๊กล่ะครับ
ก็ซื้อไปก็ ขายแล้วมีกำไรครับ
ขายแล้วมีกำไร
ได้กำไรครับเพิ่มเติมจากสินค้าที่เราเคยขายอยู่ครับ
ครับแล้วมากี่ครั้งแล้วครับที่นี่
ก็มา10 กว่าครั้งแล้วนะครับตั้งแต่เปิดร้าน
โอ้โห มา10 ครั้งแล้วฮะ
ครับ
ครับผมแล้วคุณพี่ขายของอยู่ที่ไหนครับ
ขายตลาดนัดทั่วไปในกรุงเทพเนี่ยครับสินค้าที่นี่นะครับรสชาติดี
ครับ
ขั้นแรกนะครับแล้วก็ราคาที่เราสามารถไปบวกกำไรได้
โอ
นะครับก็เล้ยขายได้ง่าย
ครับขายง่ายด้วยนะฮะบวกกำไรได้กำไรแน่นอนมาร้านนี้ครับผม
นะครับ ขายง่ายด้วยครับ แน่นอนแล้วก็ที่นี่เขาเช็ครสชาติมาแล้วนะฮะ
ครับว่า
รสชาติที่ดี ผ่าน ผู้บริโภคนี้สามารถทานแล้วรู้สึกว่า อร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
<laughs> ขั้นแรกมาลองซื้อชิมซื้อกินกันก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าสินค้าตัวไหนที่เหมาะกับสถานที่ที่เรา พักอาศัยหรือไปขายของเนี่ยก็ติดไม้ติดมือลองไป
ครับ
เริ่มต้น
ครับ
นะครับ แล้วก็ วันหน้าอาจจะมีการพัฒนาการซื้อมากขึ้น นะครับให้ทดลองดูอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ครับ
ครับผมทำไมมาซื้อของร้านพี่ตุ๊กครับ
เขาบอกว่าของถูกอะค่ะก็เลยมาดูแล้วใกล้ๆบ้านของไม่แพงค่ะก็ดีค่ะเผื่อมาดูไว้เผื่อปีใหม่อะไรจะใช้ก็ได้มา
ครับ ครับ
ซื้อที่นี่
ครับผมแล้วมาร้านนี้กี่ครั้งแล้วครับ
จะ เพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหมฮะ
เพิ่งมาครั้งแรก
โอ้แล้วไปเจอจากที่ไหนมาแล้วฮะ
ก็ดูในโทรศัพท์ ยูทูบอะแหละดูยูทูบค่ะ
อ๋อมาจาก YouTube นะฮะโอ้ครับผมวันนี้ซื้อของอะไรบ้างครับวันนี้
ค่ะ ก็นิดหน่อยค่ะเอาไปลองดูก่อน
อ๋อนิดหน่อย อ๋อไปลองดูก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ นี่โอ้เยอะเหมือนกันนะฮะนิดหน่อยนะฮะ <laughs> หลายอย่างเนาะ
เผื่อปีใหม่แล้วจะมาซื้อใหม่
โอ้ครับผม
ค่ะ
โอเคของร้านนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยครับ
ครั้งแรกเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ครับผมแล้วทำไมถึงมานะฮะตรงครั้งแรกเนี่ยครับ
มา ดูจาก YouTube ครับ
ดูจาก YouTube
ครับผม
ของที่ร้านนี่คือแบบยังไงฮะราคา
ก็ราคาก็
ดูแล้ว
ไม่แพงเท่าไหร่ครับ
ราคาไม่แพงเท่าไหร่
ครับไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงเท่าไหร่ฮะ
มีของเยอะครับ
ครับ
ก็ราคาไม่แพงก็มาซื้อได้ครับ
ครับ
ครับผม
ของเยอะราคาไม่แพงราคาย่อมเยานะฮะ
ครับ ครับครับ
มาจากไหนครับนี่
มาจากคลองเก้าครับลำลูกกา
มาจากลำลูกกาคลองเก้า
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
พ่อค้าแม่ค้าที่มาซื้อของร้านตุ๊กนะคะตุ๊กมีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่อยากจะทำโปรเจกต์ที่1เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เราจะสอนให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่พร้อมแล้วที่จะเป็นแม่ค้าไลฟ์ได้มาเรียนรู้เรื่องของระบบการทำไลฟ์เรื่องของการใช้กล้องการใช้อุปกรณ์อันนี้เราจะเปิดเดือนละ1ครั้งนะคะก็อาจจะรับจำนวนแค่1เดือน15-20 คนเพราะว่าห้องประชุมที่บริษัทตุ๊กมันจะรับได้แค่นั้นก็จะให้ลูกค้าไปเรียนที่ห้องประชุมโดยที่จะมีตุ๊กแล้วก็จะมีแผนกที่เป็นแผนกทำไลฟ์เลยอะไปแชร์ประสบการณ์ให้ลูกค้าฟังเผื่ออาชีพนี้จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มันเป็นอาชีพที่มันจะสร้างรายได้ให้กับลูกค้าอีกทางหนึ่งเพราะว่าการขึ้นไลฟ์ในหนึ่งรอบตุ๊กมองว่ามันขายของได้เยอะชิ้นนะคะแต่มันก็อาจจะตามมาด้วยการบริหารจัดการที่เยอะขึ้นลูกค้าบางคนอยากเป็นแม่ค้าไลฟ์มาดูระบบหลังบ้านว่ามันเหมาะกับตัวเองไหมถ้าไม่เหมาะจะได้ไม่ต้องไปลงทุนซื้อนู่นนั่นนี่แต่ตรงเนี้ยตุ๊กมีให้เลยเดือนละ1ครั้งรอบแรกก็คือจะเป็นวันจันทร์นี้แหละ วันจันทร์ก็คือมะรืนนี้แหละ
ครับ
อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่1แล้วก็โปรเจกต์ที่2ทุกวันจันทร์ ช่วงเช้า 10 โมงถึงเที่ยงจะเปิดให้คู่ค้าเข้ามาหาตุ๊กได้โดยเอาสินค้ามานำเสนอ พร้อมกับได้มา present สินค้าของตัวเอง ถ้าตัวไหนที่เราเลือกขาย เราก็จะสั่งซื้อเลยทุกวันจันทร์นะคะฝากไว้นะทุกวันจันทร์ 10 โมงถึงเที่ยงตุ๊กจะเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่ทำขนมอร่อยกลุ่มโอท็อปที่ไม่มีที่ขายหรือกลุ่มโอท็อปที่ยังไม่มีตลาดเนี่ยมาหาตุ๊กถ้าตุ๊กช่วยได้ตุ๊กจะช่วยนะคะเอาสินค้าขึ้นไลฟ์เอาสินค้ามาขายในร้านไม่ต้องเอามาฝากแล้วก็อยากจะ พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าซับหลายคนก็อยากจะมาเจอตุ๊กเนาะเราก็จะได้คุยกันนะคะก็จะเปิดโอกาสให้ทุกจันทร์เลยทุกจันทร์ของอาทิตย์คือเดือนหนึ่งก็4 ครั้ง นะคะเพจตุ๊กอาจะชื่อว่าเพจพี่ตุ๊กตุ๊กอาจจะมีช่องทางการขายหลายช่องทางในตอนนี้ที่ทำเอาไว้ช่องทางขายปลีกเราจะเป็นช่องทางไลฟ์สดนะคะชื่อว่าเพจพี่ตุ๊กเข้าไปใน Facebook แล้ว search ว่าพี่ตุ๊กก็คือจะขึ้นเลยว่าพี่ตุ๊ก แล้วก็จะมีช่องทางการขายเป็นช่องทางหน้าร้านแบบนี้สามารถเดินทางมาได้อยู่ถนนเพิ่มสินตัวนี้จะเรียกว่าชื่อร้านพี่ตุ๊กขายส่งจะเป็นคนละช่องทางการขายกันคนละทีมบริหารกันเลยคนละทีมแบบแอดมินคนละทีมคนขายคนละทีมกันนะคะแล้วก็จะมีช่องทางขายผ่าน LINE แอดเนี่ยพี่น้องพวกนี้มันกำลังนั่งขายอยู่อันนี้เป็นขายผ่าน LINE แอดสำหรับร้านขายส่งลูกค้าที่ซื้อไปแล้วไม่อยากจะกลับมาเพราะว่าบางคนอยู่ต่างจังหวัด สั่งผ่าน LINE แอดได้เลยส่งถึงนะคะลูกค้าก็คือออเดอร์เนี่ยก็จะส่งถึงรวดเร็วแล้วก็ภายใน สินค้าจะได้ในราคาหน้าร้านไม่ต้องไปซื้อหน้าไลฟ์ให้แพงเพราะลูกค้าที่ซื้อมีจำนวนก็ต้องได้ราคาถูกอยู่แล้วน้องมันทำงานกันทุกวันตอบ LINE แอดกันทั้งวันทั้งคืน ค่ะ ลูกค้า add LINE มา สอบถามถ้า add ไลน์จะมีขึ้นแผนที่ร้านด้วยจะมีขึ้นเบอร์โทรด้วยจะมีขึ้นรายการสินค้าด้วยสามารถโทรสอบถามเส้นทางก็เบอร์นี้ได้ ล็อกตรงนี้เราจะเปิดเป็นร้านที่ขายพวกของใช้นะคะ เป็นร้านของเพื่อนหนูเองล่ะเป็นร้านของพี่เวทป้า เป็นของพี่ร้านพี่เวทป้าร้อยเหตุผล นี่ไงกำลังทำอยู่นะคะกำลังจะกั้นกระจกแล้วของพี่เวทป้าร้อยเหตุผลเนี่ยเป็นเพื่อนหนูอันนี้หนูคือ เลือกเพื่อนมาเองว่าเราขายของกินเราอยากจะได้เพื่อนตรงนี้ขายของใช้ก็เลยได้พี่เวทป้าร้อยเหตุผลเนี่ยมาเปิดร้านของใช้ลูกค้าร้านของใช้จะเปิดเป็นร้านดีจังขายส่งก็คือมันจะมีทั้งขายปลีกและขายส่งลูกค้าก็มาซื้อของไปขายแล้วของกินแล้วเอาของใช้ไปด้วยของใช้กำไรดีนะ ของใช้แบบกำไรดีมากร้านไม่ใหญ่มากแต่ก็เพียงพอที่จะให้ลูกค้าช้อปปิ้งยังไงมาแล้วก็ให้ได้2ต่อไปเลยหรือว่าตรงเนี้ย ก็มันเหมาะนะว่าไหมขายของใช้ ขายพวกกระปุกขายพวกทัพเปอร์แวร์อะไรอย่างเงี้ยคือขายขึ้นไลฟ์ขายดีมากทัพเปอร์แวร์ขายขึ้นไลฟ์อ่ะ2ไลฟ์ขายไปเกือบ 5,000 ชิ้นคือมันขายดีมากๆลูกค้าแล้วเอาไปใช้ของเขาดีเดี๋ยวจะคัดของมาสำหรับร้านนี้ขายของใช้นะคะ